สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีบุญเรืองเครื่องจักร พบกับผมช่างบีศรีบุญเรืองครับ ในภารกิจตามติดชีวิตเครื่องจักร วันนี้ก็จะลำบากหน่อยนะครับ คือฝนตกหนักนะครับเมื่อคืนต้องลงอย่างระมัดระวังนะครับ โอ้โห ลุ้นไปด้วยเลย ไอ้ยา <laughs> ทีละเปาะ เดี๋ยววันนี้พามาเกาะติดชีวิตเครื่องจักรคูโบต้าตัวเล็ก กับงานขุดร่องระบายน้ำครับ พอดีเมื่อเช้าติดภารกิจทางด้านขุดร่องน้ำที่ด้านนอกเลยนะครับ ก็เลยรอกันครึ่งวัน ก็จะระวังยากหน่อยนะครับ มันลื่นเดี๋ยวรอช่วงพักเที่ยงนะครับ พอดีทางลูกค้าได้พักเที่ยงอยู่ เดี๋ยวลงรอก่อนครับ เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดอีกทีก็เป็นงานขุดร่องระบายน้ำนะครับของทางสวนป่านะครับ บริเวณนี้เป็นพื้นที่ของสวนป่านะครับ หรือ อ่าเรียกว่าโครงการปลูกป่าในพระราชดำรินะครับ จัดตกแต่งสวยงามครับช่วงนี้หัวหน้า X นะครับ แกก็จะทำการปลูกป่าและปลูกทั้งตกแต่งภายในนะครับ แล้วก็จัดพันไม้เพื่อแจกให้ชาวบ้านในละแวกนี้นะครับ ตอนนี้อุปสรรคก็คือฝนตกลงมาแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ บริเวณร่องน้ำ จากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนอาคารนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อครับว่า หัวหน้าแกจะให้ทำอะไรต่อ บรรยากาศสวยงามนะครับสำหรับ ชั้นบนสุด ของหน่วย ปลูกป่านะครับ เมื่อคืนฝนตกแรงมากนะครับ เลยต้องทำการ ทำร่องน้ำนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นไม่ใช่ได้ปลูกป่าสวยงามอย่างเดียวครับ จะมีทั้ง ด้านนี้ก็จะเป็น สมุนไพรนะครับ เป็นแปลงสมุนไพร เบื้องต้นที่เท่าที่เห็นก็จะเป็นไผ่ ไผ่จืดนะครับ เป็นชาไผ่จืด เห็น หัวหน้าเอ็กบอกว่าเป็น ชา ลดความดันครับ ทุกวันนี้พื้นที่นี้ก็จะดูแลโดย หัวหน้าพัฒพงศ์การดีนะครับ หรือหัวหน้าเอ็กของเรา คนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงครับ ซึ่ง มาทำหน้าที่ตรงนี้ในการดูแลปลูกป่า รถเล็กนี่มันดีตรงที่ว่า คอสามารถ ปรับได้นะครับ เพราะว่าองศาในการขุดท่อระบายน้ำบางครั้งรถต้องยืน มุมเอียงนะครับ ก็เลยต้อง เขาออกแบบมาก็ โอเคนะครับตรงสเปคการใช้งาน วันนี้ที่เรียกใช้งานก็จะเป็นเจ้าคูโบต้านะครับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสาม ดูช่วงล่างก็จะเป็น roller สามลูกนะครับ carrier หนึ่ง กระทัดรัดครับกำลัง เรียกว่าพอดีพอดีกับการใช้งานในการขุดร่องระบายน้ำ บริเวณข้างบนนี้จะมีจุดแข็งเป็นบางจุดนะครับ ซึ่งผมเคยนำทีมงานขึ้นมาทำ อาคารหลังนี้นะครับ ปรากฏว่า ขุดไม่ลงนะครับขุดเสา footing ต้องทำการแยก ส่งสองคันมาแยกนะครับแล้วก็ใช้ อีกหนึ่งคันขุด แข็งมากครับจุดบริเวณนี้ โอ้โห แน่นอน โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วเดี๋ยว น้องเล็กเราก็ใกล้จะได้พักแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้างานหน้าครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจตลอดมา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ